สายไปรึยัง เช็คคำตอบเอสเธอร์ หลังเคนขอโอกาสจีบใหม่ นาทีนี้แฟนๆลุ้นกันหนักมากสำหรับความรักของเอสเธอร์สุปรีลีลาและเคนภูภูมิว่า จะกลายเป็นรู้คุณค่าเมื่อสายไปหรือเปล่า หลังล่าสุดหนุ่มเคนออกมาเปิดใจว่า สถานการณ์ตอนนี้จะเรียกว่า set zero ก็ได้ เพราะตนต้องเดินหน้าจีบสาวเอสใหม่ เหตุที่ผ่านมาเฉยชา จนปล่อยให้ความสัมพันธ์เดินมาถึงงจุดนี้ยืนยันยังรักและมองว่าเอสเธอร์คือคู่ชีวิตในอนาคตแน่นอน ล่าสุดฝั่งเอสเธอร์เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ที่พี่บอกว่าจะจีบใหม่นั้นนนก็หรอคะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย หัวเราะ ความสัมพันธ์ต้องถอยกลับมาเพราะที่ผ่านมาเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนรัก เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนในครอบครัวที่เราเป็นห่วงเป็นใยกัน แต่ความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักมันไม่มีแล้ว มันไม่เหลือแล้ว เราก็บอกเขาไปตรงๆที่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเลิกไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นคนรักจริงๆ มันมีปัญหาที่ใหญ่และก็หนักในช่วง5 ปีที่ผ่านมาที่คบกันแค่ไม่ได้พูดเก็บไว้ แต่มันยาวนานจนรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันจะไม่ดีต่อเราและต่อเขาเลยเลือกที่จะคุยกันตรงๆ เราพยายามปรับตัวทำให้ดีขึ้น แต่สุดท้ายก็กลับมาจุดเดิมคู่เราไม่ได้สื่อสาร ดูแลและใส่ใจจนวันหนึ่งเรารู้สึกเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ แย่ลงไม่ได้ดีขึ้นเวลาที่ห่างกันช่วงเคนไปเรียนจริงๆมันไม่เกี่ยวด้วยเราอายุเยอะกันทั้งคู่ ถ้าคบกันแล้วไม่ดีขึ้นต้องหันกลับมามองว่าจะทำยังไงดีให้ดีขึ้น เราไม่ได้ปิดเขาแต่เราไม่ได้ปิดตัวเองนะไม่มีข้อเสนอหรือตกลงอะไรทั้งนั้น แค่บอกในจุดที่ไม่โอเคของเราทั้งคู่ เคลียร์แล้วแต่จะออกมายังไงก็ไม่รู้ ส่วนตัวเอสเธอร์ไม่ปิดโอกาสใครจะเข้ามาทำความรู้จักได้แต่ตอนนี้ก็ไม่มีพี่เคนต้องรู้ซะบ้าง ว่าอาจจะมีคู่แข่งนะกำแพงไม่สูงนะขอให้คิดให้ดีเอาใจใส่ในความสัมพันธ์มากขึ้น ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยมันเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลเอาใจใส่รักษามันให้ดีณตอนนี้ขอพักก่อนไม่รีบตัดสินใจทำอะไรให้มีสติไม่ใช้อารมณ์ก็ไม่เหงานะสถานะใช้คำว่า รักษาใจอยู่ระยะทำใจ